สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำชาของเมล็ดอะโวคาโดและก็จากเปลือกของเมล็ดอะโวคาโดนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบทานอะโวคาโดนะคะ อย่าทิ้งเมล็ดแล้วก็เปลือกของอะโวคาโดนะคะนำอะโวคาโดล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำมาผ่าควักเอาเนื้อของอะโวคาโดออกให้หมดค่ะ สำหรับเปลือกและเมล็ดของอะโวคาโดนี้นำมาทำชาลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ลดคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือดได้เป็นอย่างดีสำหรับสรรพคุณของเมล็ดอะโวคาโดและก็เปลือกของอะโวคาโดจะลงไว้ให้ในคำอธิบายและก็ในรายละเอียดของวิดีโอนะคะ ถ้าเข้ามารับชมแล้วคุณสามารถเปิดซับภาษาเพื่อดูรายละเอียดของสรรพคุณของเปลือกและเมล็ดของอะโวคาโดได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ผ่าอะโวคาโดก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการแค่เปลือกกับเมล็ดนะคะสำหรับเนื้ออะโวคาโดก็ควักออกให้หมดเลยค่ะ เมื่อได้เมล็ดแล้วก็เปลือกของอะโวคาโดมาแล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าคนญี่ปุ่นนี้ชอบดื่มชาของอะโวคาโดมากๆ เมล็ดของอะโวคาโดมากๆเลยนะคะ แต่ทีนี้วันนี้เราจะไม่ทำชาแบบสดนะคะ เราจะทำแบบแห้งนะคะ ถ้าเราทำด้วยวิธีนี้เราจะสามารถเก็บชาของเมล็ดอะโวคาโดและเปลือกของอะโวคาโดไว้ได้นาน แล้วก็นำไปโรยในอาหารหรือว่าข้าวหรือว่าสลัดที่คุณชื่นชอบได้ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราได้มาแบบนี้แล้วนะคะนำไปล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างน้ำมาสะอาดแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำกับเมล็ดของอะโวคาโดก่อนนะคะ เราก็จะลอกเปลือกสีน้ำตาลของเมล็ดอะโวคาโดออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วนำมาขูดด้วยตะแกรงค่ะสำหรับเมล็ดอะโวคาโดนี่นะก็มีสรรพคุณที่ดีมากๆเลยนะคะ อุดมไปด้วยเส้นใยอาหารที่ละลายน้ำซึ่งมีประโยชน์ในการช่วยดูดซับไขมันส่วนเกินในลำไส้และขับออกทางอุจจาระนะคะ เนื่องจากเมล็ดอะโวคาโดยังเต็มไปด้วยโพลีฟีนอลนะคะ แล้วก็ซึ่งช่วยป้องกันโรคที่เกิดจากมะเร็งความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจนะคะ มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะคะ เมื่อเราลอกเปลือกออกมาได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นนำมาขูดด้วยตะแกรงเลยค่ะ พี่น้องคนไทยก็มักจะสังเกตเห็นว่าส่วนมากเขาจะทำชาจากเมล็ดอะโวคาโดแบบสดใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะไม่ใช้แบบสดนะคะ เราจะนำไปตากแห้งค่ะ เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าจะได้เก็บไว้ทำชาดื่มได้นานๆนะคะ แล้วสำหรับเนาะ ที่เมื่อเราทำออกมาแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราเก็บใส่ในโหลแก้ว แล้วนำมาโรยกับข้าวได้นะคะ เนาะเมื่อเราขูดได้มาแบบนี้แล้วก็แบะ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 นะคะ แบะให้เต็มจานค่ะ เพื่อที่จะได้แห้งเร็วนะคะ เราจะนำไปตากแดดให้แห้งค่ะ แดดดีๆแบบนี้ตากแค่วันสองวันก็แห้งแล้วนะคะ จากนั้นเรามาเตรียมในส่วนเปลือกของอะโวคาโดเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ คุณจะหั่นหรือใช้วิธีสับก็ได้นะคะ เพื่อสะดวกในการปั่นหรือว่าในการบดให้ละเอียดค่ะ สูตรนี้สามารถเตรียมในปริมาณที่มากได้นะคะ เพราะสามารถเก็บได้นานเป็นปีๆค่ะ จากนั้นนะคะนำไปตากแดดเลยค่ะ ตากจนแห้งสนิทเลยนะคะท่านผู้ชม เมื่อเราตากแดดจนแห้งดีแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าสีของเมล็ดอะโวคาโดสวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่สวยงามแค่สีอย่างเดียวนะคะ สรรพคุณยังเยอะด้วยนะคะ สำหรับสาวๆคนไหนที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ชาสูตรนี้ดีมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำไปบดให้ละเอียด ถ้าคุณมีครกที่สำหรับบดยาใช้ครกเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถปั่นได้เลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ สำหรับวันนี้แขกใช้ครกหินนะคะบดนะคะ สามารถเตรียมในปริมาณที่มากได้นะคะ เพราะว่าสามารถเก็บได้นานเป็นปีสองปีเลยล่ะค่ะ ไม่ใช่แค่ทำชาดื่มได้อย่างเดียวนะคะ ถ้าคุณด้วยคุณทำด้วยแบบนี้นะคะ สูตรแบบนี้นะคะ คุณสามารถนำไปโรยกับอาหารหรือว่าข้าวหรือว่าสลัดที่คุณชื่นชอบทานได้เลยนะคะ ช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ บดให้ละเอียดนะคะ ถ้าหากว่าบดแล้วนะ คุณจะ อ่า คุณนำไปกรองด้วยกระชอนก่อนก็ได้นะคะ เพื่อให้ได้ผงของอะโวคาโดที่ละเอียดดีค่ะ วิธีบดเราจะใช้วิธีแยกกันนะคะ เมล็ดก็เมล็ดนะคะ เปลือกก็เปลือก อันนี้ก็คือแขกบดมาแล้วนะคะ นี่ยังไม่ละเอียดดีนะคะ ท่านผู้ชมแต่แนะนำว่าให้บดหรือว่าปั่นให้ละเอียดเลยค่ะนะคะ สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ ชาสูตรนี้นะคะดื่มแล้วดีต่อสุขภาพนะคะ แนะนำให้ทุกท่านทำดื่มค่ะ หลังจากที่เรากินเนื้อของอะโวคาโดเสร็จแล้วเราก็อย่าทิ้งเปลือกกับเมล็ดนะคะ เก็บไว้เลยค่ะ เอามาทำชาไว้ดื่มเพื่อสุขภาพของเราค่ะนะคะ ชาสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีคนญี่ปุ่นนี่ชอบดื่มชาของเมล็ดอะโวคาโดมากๆ แต่คนที่เมืองนอกนี่คะฝรั่งนะคะไม่ใช่ดื่มแค่ชาของเมล็ดอย่างเดียวนะคะ เปลือกของอะโวคาโดยังมีสรรพคุณที่ดีเยอะแยะมากมายพอๆกันกับเมล็ดอะโวคาโดเลยนะคะ แนะนำให้ทุกท่านทำเก็บเอาไว้ค่ะ อย่าทิ้งนะคะ ของดีมีประโยชน์ค่ะ จากนั้นนะคะเรามาดูวิธีทำชากันเลยค่ะ ว่าทำแบบไหนนะคะ มันก็เหมือนที่เราทำชาดื่มทั่วไปนี่แหละค่ะ ต้มน้ำร้อนให้เดือดเอาไว้เลยนะคะ หาแก้วชามาค่ะ แล้วก็กระชอนนะคะ ใส่ชาของเมล็ดอะโวคาโดลงไปนะคะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชานี้ก็สามารถชงได้เยอะแล้วนะคะ สามารถชงได้เยอะ หนึ่งช้อนชาพอพอเมล็ดอะโวคาโดเขาโดนน้ำไปเขาก็จะพองตัวขึ้นมานะคะ ทำเตรียมไว้ในปริมาณที่มากได้นะคะ เมื่อใส่น้ำร้อนไปแล้วเราก็จะวางพักทิ้งไว้แบบนี้ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนนะคะสำหรับผงอะโวคาโดที่เหลือนะคะ หาโหลแก้วที่แห้งแล้วก็สะอาดใส่เก็บเอาไว้แช่ในตู้เย็นนะคะ การทำชานะคะ การเก็บนะคะ แยกเก็บนะคะ เมล็ดก็เมล็ดเปลือกก็เปลือกนะคะ ใส่ในโหลแก้วแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนำแช่ตู้เย็นนะคะ สามารถเก็บได้เป็นปีๆเลยล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ ท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วสามารถเปิดซับภาษาดูรายละเอียดของวัตถุดิบได้นะคะ ว่ามีสรรพคุณเกี่ยวกับอะไรหรืออย่าลืมอ่านในคำอธิบายนะคะ หรือว่าท่านไหนที่รับชมแล้วเห็นว่าตัวหนังสือบังคุณสามารถจิ้มไปที่ฟันเฟืองแล้วก็กดซับภาษาได้เลยนะคะ เมื่อปิดฝาเรียบร้อยแล้วนำเก็บในตู้เย็นเลยค่ะ จากนั้นเรามาดูชาเลยค่ะ เมื่อผ่านไปห้านาทีนะคะ เห็นไหมคะว่าสีสันสวยงามมากๆเลย ถ้าหากว่าคุณทำแล้วนะคะ เขามีรสชาติขม คุณดื่มยาก คุณสามารถบีบน้ำมะนาวหรือเลมอนใส่ลงไปได้ หรือว่าใส่น้ำผึ้งลงไปได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ดื่มค่ะ คุณทำดื่มวันละ สองถึงสาม แก้วต่อวันน้ำหนักของคุณก็จะลดได้ดั่งใจแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ลองไปทำดื่มกันดูนะคะ ถ้าหากเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ